นะครับ เพลงนี้นะครับ คิดถึงใจจะขาดนะครับ จากพลทหารนะครับ ก่อนปลดนะครับ มอบให้กับจ่าโชตินะครับ หากนะครับ ฟังไปแล้วขัดหูหรือว่าไม่เพราะนะครับ หรือว่าผิดเพี้ยนตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับ มือกีตาร์ก็นะครับ ยังไม่ค่อยช่ำชองสักเท่าใดนะครับ นี่เราหัดกันสดๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถก็ป้ายแดงนะครับนะ นักร้องกันนะครับ เสียงไม่ค่อยดีสักเท่าใดนะครับนะ ช่วงนี้ถูกซ้อมทุกคืนครับ <laughs> ครับ เอ้า
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รับไออุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆ จากคนรู้ใจ จากที่เคยได้กอด กอดได้เพียงในใจ ทรมานเพียงใดในยามคิดถึง เหงาเหลือเกินเวลาขาดเธอชิดใกล้ ก็รักมากมายเลยดูมากไปนิดหนึ่ง ออกซิเจนหัวใจลดน้อยลงไป ฉันจึง